ดูรีวิวมาเป็นปีๆนะคะ ตัดสินใจแล้วว่ายังไงถ้าตัดแว่นใหม่ก็ต้องเลือกร้านนี้ต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆเลยค่ะ ก่อนหน้านี้ลูกค้าอยู่ที่ต่างจังหวัดนะคะ เพิ่งย้ายเข้ามาทำงานที่กรุงเทพได้ไม่นาน พักอยู่ใกล้กับสาขาสุขุมวิทพระโขนงนะคะ วันนี้ลูกค้าเลยเข้ามาวัดสายตาและตัดแว่นกับที่ร้านค่ะ ค่าสายตาของเคสนี้ค่อนข้าง advance เลยนะคะ แว่นเดิมมีทั้งค่าสายตาสั้นหลักร้อยและสายตาเอียงสูงมากๆอยู่ที่ 600 มาอยู่แล้วสำหรับเคสที่ค่าสายตาสั้นสูงสายตา advance นะคะ สนใจปรึกษาเรื่องโครงสร้างเลนส์หรือว่า step เลนส์ย่อบางทางร้านยินดีให้คำแนะนำนะคะ นอกจากเคสนี้จะได้อัปเดตค่าสายตาใหม่ได้ดีไซน์กรอบแว่นที่ถูกใจ ยังได้ฟังก์ชันของตัวเลนส์ที่ช่วยแก้ปัญหาจากเลนส์เดิมได้ดีมากขึ้นด้วยค่ะ เลนส์เดิมลูกค้าใช้เป็นเลนส์เปลี่ยนสีอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเนื้อสีค่อนข้างเสื่อมสภาพนะคะ เลนส์เปลี่ยนสีไม่เข้มเปลี่ยนสีไม่สม่ำเสมอ ออกไปเจอแดดยังรู้สึกว่าแสบตาอยู่เลยนะคะ วันนี้เลยเลือกเป็นเลนส์สั่งขัดแลบผลิตใหม่เป็นเทคโนโลยีเลนส์ transition ค่ะ แว่นใหม่ถูกใจแน่นอนนะคะ ถึงแม้ค่าสายตาสูงหรือสายตาต่างกันแต่เนื้อสีสวยเข้มสม่ำเสมอค่ะ